ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by BUD นะคะ วันนี้นะคะบุตรอยากจะมาแชร์สูตรนะคะ ชื่อว่าสูตร Pok Away นะคะ และเป็นสูตรที่ช่วยให้นอนหลับนะคะ จากบุตรคนที่มีปัญหานอนไม่หลับมา 10 กว่าปีนะคะ การใช้ Essential Oil เนี่ยก็ช่วยบุตรนอนหลับนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ เราอย่าไป ย้ำเติมซ้ำเติมถึงปัญหาของการนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเราคิดถึงมันเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราไม่หลับนะคะ เราใช้เราก็ปล่อยวางค่ะช่างมันอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ โอเค เข้าเรื่องเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้นะคะก็คือ 3 สิ่งนี้นะคะจากเซต starter kit นะคะ อันนี้จะอยู่ใน starter kit หมดเลยแต่บุตรจะเป็นขวดใหญ่เพราะว่าบุตรสั่งขวดใหญ่มาแล้วนะคะ ตัวแรกคือ frankincense นะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็น stress away ค่ะ ตัวที่ 3 ค่ะ lavender ค่ะ ก็ lavender นี่ก็ช่วยผ่อนคลายทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ ตัว frankincense เนี่ยนะคะก็ช่วยเรื่องสมาธินะคะ แล้วก็อยู่ในความสงบค่ะ ส่วน stress away นี่จะมี ส่วนผสมของวานิลาอยู่นะคะ ก็ 3 ตัวนี้combine กันค่ะ จะช่วยให้เรานอนหลับดีขึ้นนะคะ แล้วก็ขวดเปล่าค่ะ ก็เป็นขวดที่เหลือมานะคะ แล้วบุตรก็ใช้ในการ blend ค่ะ คือจริงๆสามารถหยดอย่างละหยดก็ได้นะคะ แต่ว่าการที่เราใช้ blend อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราประหยัดมากขึ้นนะคะ เพราะเราจะใช้ทีละหยดนะคะ นี่วิธีการหยดนะคะ ให้เอียง 45 องศาค่ะ อัตราส่วนเท่ากันเลยนะคะ ฝึกสมาธิไปในตัว แล้วก็หยด 3 4 อันนี้ก็ frankincense นะคะ ขวดที่ 2 นะคะ ก็เหมือนเดิม 5 หยดค่ะ 1 2 3 4 5 โอเค แล้วเราก็อย่าลืมปิดฝานะคะ เพราะว่าเขาระเหยได้ในอุณหภูมิห้องค่ะ lavendar นะคะ นี่ 1 2 3 4 5 โอเค ทีนี้เราก็ปิดฝา แล้วก็เขย่าค่ะ จากนั้นวิธีใช้นะคะก็คือ หยดใส่มือเอียง 45 องศาแบบนี้ แล้วเราก็ถูค่ะ โดยใช้มือขวานะคะ วนไปทางขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็สูดเลย อยู่ในความผ่อนคลายค่ะ สบายๆ ก่อนนอนไม่ต้องคิดอะไรนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ บุตรฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ subscribe Healthy Living by BUD ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย